ครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้นะครับ รถ Ford Fiesta นะครับวันนี้ผมมาติดเครื่องให้ดูแล้วนะครับ ขออภัยนะครับที่ทำคลิปให้ช้าด้วยเพราะว่า ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับรถคันนี้อยู่บ้านไม่ได้ใช้นะครับซื้อมาก็จอดเลย นะครับน้ำมันเครื่องปกตินะครับ ปกตินะครับดูนะครับ น้ำมันเครื่องยังกิ๊กอยู่เลยครับเพราะว่าเพิ่งถ่ายนะครับ เพิ่งถ่าย เดี๋ยว นะครับเดี๋ยวจะติดเครื่องให้ดูนะครับ รถไม่ได้ติดเครื่องมาเลยนะครับไม่ได้ติดเครื่องมา น่าจะ2 เดือนครับ2 เดือน เนาะนี่นะครับเดี๋ยวผมจะ ติดเครื่องให้ดูนะครับ ไม่เคยติดเครื่องเลยนะครับ นะครับไม่เคยติดเครื่องนะครับ ไม่เคยติดมาก่อนเลยนะครับ ผมเพิ่งเอาแบตมาใส่นะครับเมื่อสักครู่นะครับ ใส่แบตเพราะว่าผมถอดแบตออกนะเพราะว่ารถไม่ได้ใช้งานเลยนะครับดูเครื่อง นะครับดูความเงียบ เนาะเงียบกริบ นะครับ ดูนะครับ เครื่องดีนะครับเครื่องดี ดูน้ำมันเครื่องไม่เอานะ ไม่มีพ่นนะครับ ดูนะครับ เครื่องดีมากนะครับ คุ้มครับราคามอไซค์ คุ้มสุดคุ้ม ถูกกว่ามอไซค์ด้วยซ้ำไปนะเป็นราคามอไซค์มือสองด้วยซ้ำไป เนาะ ได้ไปไม่ผิดหวังครับคันนี้ ดูครับ น้ำมันพ่นนะครับ รถไม่ได้ใช้งานนะ รถจอด แน่นปึ๊กครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ รถจอดครับไม่ได้ใช้ก็เลย นะครับ เน้นจอด 28ใบเทาครับ28ใบเทาเอามาเอารถไปได้เลยครับ ภาษีไม่ขาด ภาษี68ครับ มีชุดโอนมีเล่มพร้อมครับ28ใบเทาครับ ต่อรองได้ครับต่อรองได้ถ้าอยากได้จริงๆโทรมาครับผมมีส่วนลดให้แน่นอนครับ